เจ้าหน้าที่บุกช่วยหญิงสาวถูกดาบตำรวจขังเอาไว้ในห้อง เรื่องนี้แทบมีการวางมวยกัน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องโอละพ่อ ภายหลังหญิงสาวบอกว่าไม่ได้ถูกขังนะ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกับข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
กักขังหน่วงเหนี่ยวหญิงสาวไว้ในห้องครับสภ.บ้านนา นี่ตำรวจรอยท่านรองสารวัตร รองผู้กำกับบ้านนานะครับ กำลังงัดห้องซึ่ง มี หญิงสาวอยู่ในห้องสภ.บ้านนาครับ นครนายก ครับอ่า น้องหญิงสาวที่โดนกักขังอยู่สี่วันละ ไปไหนมาไหนก็โอเค อันนี้พี่หนุ่มจะไม่ถ่ายหน้าน้องเขา จะไม่ถ่ายหน้าน้องเขา คุณเป็นใคร เขาถามรองสารวัตรว่าคุณเป็นใคร สารวัตรสารวัตรต้องรีบแนะนำตัวเป็นการด่วน สารวัตรต้องรีบแนะนำตัวเป็นการด่วนครับ ถามผู้กำกับว่าถามรองผู้กำกับว่าคุณเป็นใครด้วยนะ
คุณอย่างนี้เดี๋ยวนักเลงนี่หว่า
เออ โอเค โอเคครับครับ โอเค โอเคครับโอเคครับ โอเคครับ โอเคครับโอเคไปไปพี่ไปพี่ไปพี่ ไปไปไป ไป อันเนี้ยนะเป็นอำนาจของท่านผู้กำกับที่จะจะบริหารจัดการถ้าท่านบริหารจัดการไม่ได้เราดำเนินคดี อ่า ท่านปล่อยให้เขาไปหาเรื่องรองผู้กำกับได้ไงฮะ จู่ๆเขามาถามรองผู้กำกับว่าคุณเป็นใครคุณเป็นใคร แล้วนี่เขาจะรู้จักผู้กำกับไหมพี่ เออเขาจะรู้จักท่านไหม อ่านั่นไงท่านอนุญาตให้ขึ้นแล้ว มันเป็นห้องเขาได้ไงมันเป็นแฟลตตำรวจ มันเป็นแฟลตของตำรวจครับให้เกียรติผู้กำกับนะ อันนี้ผมจะปิดไลฟ์สดนะแล้วเดี๋ยวจะดูว่า จะดำเนินคดีอะไรกันยังไง ฝนมันตกครับเสียงมันดังนะโอเค เราปิดไลฟ์สดนะเราปิดไลฟ์สดโอเคเราปิดนะ
ก็คือทางเพจเขาก็รับรู้เพราะว่าหนูก็บอกกับเขาว่า เขาก็ถามหนูแหละว่ารู้ไหมว่า เรารู้ไหมว่าเขาล็อกหนูก็เลยบอกว่ารู้ค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าอยากให้เขาออกไปข้างนอกคือไม่อยากมีมีทะเลาะอะไรกันแบบนี้ก็คือก็เลยก็เลยให้เขาล็อกอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความสบายใจของเขา
อือฮึ อืม อืมอืมทะเลาะอะไรกับเขาไหม
ก็มีนิดหน่อยแต่ไม่ได้แรงมาก
ครับ ตอนนี้ก็ เข้าใจกันดีแล้ว
ค่ะ
ไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้จะจะจะอยู่ที่ไหนฮะจะ
ก็คือแยกไปอยู่กับญาติสักพักหนึ่งก่อนค่ะ
อืมกักขังไว้ตั้งสี่ห้าวันอะไรเงี้ย
อันนั้นคือเขาถามว่าหนูอยู่ที่นี่กี่วันหนูเลยบอกว่าสี่วันค่ะ
อ๋อ
คืออยู่ที่เนี่ยสี่วัน
ครับ อืม เรื่องราวจริงๆก็เข้าใจกันดีแล้ว
ค่ะที่หนูให้ให้มาช่วยก็คือ คือหนูหนูไม่ได้อยากอยู่กับเขาอะค่ะคือตอนนั้นหนูความคิดของหนูก็คือหนูกลัวอะไรเงี้ย
มีอะไรอยากจะฝาก อีกไหม
ให้เขามาช่วยหนูไม่ได้อยากให้เขาไลฟ์สดหนูไม่รู้ว่าเขาจะไลฟ์สดหรืออะไรขนาดนี้อะค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องขนาดนี้
อืม ครับ อื
ค่ะ
ม
คือช่วยก็คือช่วยออกไปเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
การข่มขู่อะไรไหม
ไม่มีค่ะ
อืม
หนูก็บอกบอกกับเพจไปแล้วว่าไม่มีการข่มขู่อะไรอะค่ะ
ครับ
คือไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้ถามอะไร
อืม
ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ